สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า เป็นวันฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง ในวันนี้จะเป็นบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญเกโกรีแห่งนาเซียนเซนพระสังฆราช ก็เรื่องการรับพิธีล้างของพระคริสต์เจ้านี่แหละนะครับ เราก็มาดูกันแล้วกันนะครับ ท่านยอห์นหมายถึงยอห์นบัพติสตานะครับ ทูลทัดทานพระเยซูเจ้า แต่พระเยซูเจ้าก็ทรงยืนยันที่จะรับพิธีล้างจากท่าน ท่านยอห์นกล่าวว่าข้าแต่ข้าพเจ้าต่างหากที่ควรรับพิธีล้างจากท่าน ท่านยอห์นเป็นตะเกียงต่อหน้าดวงอาทิตย์ เป็นเสียงต่อหน้าพระเจ้านาถเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวต่อหน้าเจ้าบ่าว ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เกิดจากสตรีต่อหน้าผู้ที่จากผู้ที่ทรงเป็นผลแรกจากสิ่งสร้างทั้งมวล ผู้ที่โลดเต้นในครรภ์ของมารดา เมื่ออยู่ต่อหน้าพระองค์ ผู้ทรงได้รับการนมัสการตั้งแต่ประทับอยู่ในครรภ์ ผู้ได้ได้เตรียมทางและผู้ที่เป็นผู้ที่เตรียมทางอยู่ต่อหน้าพระองค์ ผู้เสด็จมาแล้ว และจะเสด็จมาอีก ข้าพเจ้าต่างหากที่ควรรับพิธีล้างจากท่าน เราควรกล่าวเสริมด้วยว่า และเพื่อท่านสำหรับท่านยอห์นซึ่งจะต้องรับการล้างด้วยเลือดชำระ ให้บริสุทธิ์เหมือนนักบุญเปโตรที่ไม่ใช่ล้างแต่เท้าเท่านั้น พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นจากน้ำโลกก็ขึ้นจากน้ำพร้อมกับพระองค์ด้วย สวนสวรรค์ที่ถูกเปิดที่ถูกปิดไว้ด้วยดาบที่ลุกเป็นไฟสำหรับอาดัมและบุตรหลานของท่านได้ถูกเปิดออกพระจิตเจ้า ลงมาเหนือพระองค์ ผู้ทรงเท่าเสมอกันเป็นพยานยืนยันถึงพระเจ้าสูงสุด พระสุรเสียงยืนยันเป็นพยานถึงพระองค์ดังมาจากสวรรค์ถิ่นกำเนิดแท้จริงของพระองค์เอง พระจิตเสด็จลงมาในรูปนกพิราบซึ่งการก่อนนานมาแล้วได้เคยแจ้งการจบสิ้นของน้ำวินาศและพระจิตนั้นก็เสด็จมาในรูปแบบเดียวกันเพื่อถวายเกียรติ แด่พระกายซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาวันนี้ให้เราถวายเกียรติแด่การรับพิธีล้างของพระคริสต์เจ้าเฉลิมฉลองอย่างศักดิ์สิทธิ์ จงชำระจิตใจให้บริสุทธิ์หมดจดและรักษาไว้ให้บริสุทธิ์เสมอไปไม่มีสิ่งใดจะทำให้พระเป็นเจ้าพอพระทัยมากไปกว่าการที่มนุษย์กลับใจและได้รับความรอดโดยอาศัยพระวาจาและการไขแสดงที่พระองค์ได้ประทานให้พวกเขา พระองค์ทรง ประสงค์ให้พวกท่าน เป็นพลังทรงชีวิตเพื่อมนุษยชาติเป็นแสงสว่างส่องโลกพวกท่านจะต้องเป็นแสงสว่างเจิดจ้าอยู่เคียงข้างพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นองค์ความสว่างปกคลุมด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ ผู้ทรงเป็นแสงสว่างแห่งสวรรค์พวกท่านจะต้องชื่นชมยินดีมากยิ่งขึ้นในแสงสว่างเจิดจ้าและบริสุทธิ์ของพระเจกภาพซึ่งท่านได้รับแม้ว่ายังไม่สมบูรณ์ลำแสงแห่งความเจิดจ้ามาจากพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวในพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเรา พระสิริรุ่งโรจน์และฤทธานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดกาลอาเมนครับ พระองค์ทรงรับพิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดนเราก็ทราบว่า หลังจาก ที่จอห์นกำลังทำพิธีล้างให้กับบรรดาชาวยิวชาวพระเยซูเจ้าก็เป็นชาวยิวคนหนึ่งพระองค์ก็เสด็จไป หาจอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนไปขอรับพิธีล้างเช่นมนุษย์คนอื่นแต่ยอห์นเนี่ยรู้ดีว่าพระองค์นั้นเป็นใครและรู้ดีว่าพระองค์มาทำอะไรยอห์นก็ตอนแรกก็ไม่ยอมที่จะล้าง แต่ว่าเมื่อพระเยซูเจ้าบอกว่าให้ให้ล้างให้ทำนะยอห์นก็ เชื่อฟังแล้วก็ทำตามที่ บอกนั้นนะครับและการรับพิธีล้างของ พระเยซูเจ้าในแม่น้ำ จอร์แดนนั้นก็เป็นรูปแบบรูปหมายของการเกิดใหม่ของการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพระองค์แล้วก็ของมนุษย์ที่จะต้องเป็นอย่างเดียวกันท่านก็เป็นแบบอย่างให้กับมนุษย์ด้วยความจริงพระองค์ไม่ต้องไม่ต้องลงไปในน้ำแบบนั้นหรอกแต่ว่าก็บอกแล้วว่าการลงในน้ำแม่น้ำจอร์แดนของพระเยซูเจ้าไปเพื่อล้างบาปนั้นไม่ใช่ ล้างบาปของพระองค์ไม่ใช่แต่พระองค์ไม่มีบาปไงพระองค์ก็ลงไปเพื่อทำให้น้ำในแม่น้ำเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นน้ำที่จะใช้ชำระล้างเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายที่ทำให้มนุษย์นั้นพ้นจากความบาปความผิดและความตายไปจิตวิญญาณที่เขาจะต้องดำเนินชีวิตของเขาไป และตรงนั้นเอง ในบทอ่านแบบนี้แล้วก็ที่เราฟังใช่ไหม พระเป็นเจ้าพระองค์ก็เปิดสวรรค์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถูกปิดไว้ตั้งแต่สมัยอาดัมเอวา เปิดสวรรค์อีกครั้งหนึ่งให้พระจิตเสด็จลงมาเป็นลูกนกพิราบเป็นอะไรก็แล้วแต่ดังก็ได้บอกแล้วแล้วก็มีเสียงจากสวรรค์ ว่า ท่านผู้นี้คือบุตรสุดที่รักของเราที่เราพอใจที่เราส่งมาที่เราประทานมานั่นเองความจริงแล้วก็เป็นพระองค์เองนั่นแหละเป็นพระเป็นเจ้าที่เสด็จลงมาด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้เมื่อพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างก็เป็นแบบอย่างกับเราในชีวิต ที่เราจะต้องดำเนินชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นได้รับผล จากพิธีล้างของพระเยซูเจ้าซึ่งทำให้เกิดความรุ่งโรจน์เกิดความเข้มแข็งขึ้นในชีวิตของผู้ที่เชื่อผู้ที่มีความมั่นใจผู้ที่มีความรักศรัทธา ในองค์พระเป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราได้เจริญชีวิตนะครับอยู่กับเพื่อนพี่น้องในโลกนี้ แม้จะมีความยากลำบากแม้จะมีความเหน็ดเหนื่อยแม้จะมีอุปสรรคมีปัญหาแต่ว่าด้วยโดยอาศัยความเชื่อโดยอาศัยกำลังของพระจิตเจ้าที่อยู่กับเราดังที่ได้บอกแล้วเราจะสามารถผ่านฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆและก็มีชีวิตที่จะประกาศความรักของพระองค์ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้นะครับสุดความสามารถของเราด้วยชีวิตด้วยกิจการและคำพูดของเราที่เราจะดำเนินไปในแต่ละวันนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด